ค่ะก็สวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะทรัพย์เสียสอนนะคะ เจ้าหน้าที่สปสชเขตสามนครสวรรค์นะคะ ก็เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ได้รับฟังในส่วนของแนวทางในการขอรับค่าใช้จ่ายไปแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อหน่วยบริการเนี่ยมีการบันทึกขอรับค่าใช้จ่ายเข้ามานะคะ ทางสปสชเนี่ยเราก็จะมีการประมวลผลข้อมูลนะคะ แล้วก็ระบบการตรวจสอบทั้งก่อนจ่ายแล้วก็หลังจ่ายนะคะ ซึ่งหน่วยบริการหลาย ๆ แห่งเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะ ในวันนี้เราก็ถือว่าเป็นการทบทวนนะคะ แนวทางในการตรวจสอบ แล้วก็เป็นการชี้แจงว่าในปีนี้ในการตรวจสอบของบริการ พี พี เนี่ยเราจะตรวจสอบในรายการไหนบ้างนะคะ รวมถึง ประเด็นที่พบในการตรวจสอบที่ผ่านมานะคะ ว่ามีประเด็นใดบ้างที่พบความผิดพลาดไม่ถูกต้องค่อนข้างเยอะนะคะ เพื่อที่หน่วยบริการเนี่ยจะได้นำประเด็นเหล่านี้นะคะ ไปพัฒนาในการให้บริการแล้วก็การบันทึกเวชระเบียนให้มีความสมบูรณ์นะคะครบถ้วนแล้วก็ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะก็ตามพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะแล้วก็กำหนดให้สำนักงานเนี่ย ตรวจสอบเอกสารหลักฐานการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเพื่อบริการสาธารณสุขของหน่วยบริการนะคะ และหน่วยบริการเนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะต้องจัดทำระบบข้อมูลการให้บริการสาธารณสุขนะคะ เพื่อสะดวกต่อการตรวจสอบคุณภาพและบริการนะคะ รวมทั้งการขอรับค่าใช้จ่ายเพื่อบริการสาธารณสุขนะคะ ฉะนั้นเนี่ยหน่วยบริการนะคะก็จะต้องจัดเตรียมเอกสารหลักฐานในการให้บริการให้พร้อมนะคะ เพื่อรองรับในการตรวจสอบค่ะในการตรวจสอบของบริการ พี พี นะคะ เราก็จะอ้างอิงตามประกาศนะคะ การจ่ายค่าใช้จ่ายเพื่อบริการสาธารณสุขนะคะ บริการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคนะคะ โดยเอกสารแนบท้ายนะคะ หมายเลขสองนะคะ ก็จะมีการกำหนดเกณฑ์ในการตรวจสอบนะคะ อันนี้หน่วยบริการก็สามารถที่จะศึกษาตามประกาศได้เลยนะคะ สำหรับรูปแบบในการตรวจสอบนะคะ เราก็จะดำเนินการตรวจสอบทั้งก่อนจ่ายแล้วก็หลังจ่ายนะคะ ตามเป้าหมายแล้วก็แนวทางที่กำหนดนะคะ โดยเราจะตรวจสอบผ่านเว็บแอปพลิเคชัน พี พี เอส เอส นะคะ แล้วก็เราจะมีระบบรายงานผลแล้วก็ทบทวนผลการตรวจสอบนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหลักการในการตรวจสอบนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ เราก็จะมีการตรวจสอบทั้งก่อนจ่ายแล้วก็หลังจ่ายนะคะ ในการตรวจสอบก่อนจ่ายนะคะ เราก็จะตรวจสอบในทุกรายการที่มีการเบิกชดเชยเข้ามานะคะ ซึ่งเราจะมีระบบในการตรวจสอบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Authent นะคะ ระบบการตรวจสอบ First Adju Second Adju นะคะ เมื่อข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบ Second Adju มาแล้วเนี่ย ก็จะเป็นระบบ เอ ไอ แล้วก็ระบบ Verify System นะคะ ถ้าเกิดว่าหน่วยบริการ พบว่ามีข้อมูลเบิกจ่ายที่ผิดปกตินะคะ ไม่ผ่านการตรวจสอบเงื่อนไขเบื้องต้นเนี่ยหน่วยบริการก็จะติด Verify นะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าติด V นะคะ หน่วยบริการก็จะต้องแนบเอกสารหลักฐานเข้ามาให้สปสช.ตรวจสอบนะคะ ถ้าสปสช.ตรวจสอบแล้วพบว่าหน่วยบริการมีการให้บริการจริงนะคะ แล้วก็ข้อมูลถูกต้องเนี่ยเราก็จะจ่ายชดเชยนะคะ ในส่วนของการตรวจสอบหลังการจ่ายชดเชยเนี่ยเราก็จะตรวจสอบในกรณีที่ข้อมูลนั้นเนี่ยยังไม่ได้รับการตรวจสอบ pre-audit มาก่อนนะคะ หรือว่าในกรณีที่ได้รับการตรวจสอบ pre-audit แล้ว แต่ว่าพบว่าข้อมูลของหน่วยบริการนั้นเนี่ยพบความผิดปกติค่อนข้างเยอะนะคะ หรือว่าเป็นนโยบายของคณะกรรมการต่างๆ ให้เราดำเนินการตรวจสอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโฟลแนวทางในการตรวจสอบก่อนจ่ายนะคะ เมื่อหน่วยบริการส่งเบิกชดเชยเข้ามานะคะ แล้วก็พบว่ามีข้อมูลที่ติด Verify นะคะ หน่วยบริการก็จะต้องแนบเอกสารเข้ามาให้สปสช.ตรวจสอบนะคะ ถ้าเป็นบริการ พี พี เนี่ยเราก็จะแนบเอกสารผ่านทางโปรแกรม พี พี เอฟ เอส นะคะ เมื่อสปสช.ตรวจสอบแล้วนะคะ ก็จะแจ้งรายงานผลผ่านโปรแกรมนี้นะคะ หน่วยบริการก็จะต้องติดตามผลการตรวจสอบนะคะ หากว่าหน่วยบริการไม่เห็นด้วยกับผลการตรวจสอบ ก็สามารถที่จะขอทบทวนเข้ามาได้นะคะ ถ้าเป็น Pre-audit ก็จะขอทบทวนได้หนึ่งครั้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโฟลการตรวจสอบหลังการจ่ายนะคะ ถ้าเป็น post audit เนี่ย สปสช.ก็จะแจ้งรายการเวชระเบียนนะคะ ของหน่วยบริการเพื่อขอเวชระเบียนนะคะ จากนั้น สปสช.ก็จะดำเนินการตรวจสอบนะคะ ผ่านโปรแกรม พี พี เอฟ เอส เหมือนกันนะคะ ในกรณีบริการ พี พี นะคะ จากนั้น สปสช.ก็จะรายงานผลการตรวจสอบนะคะ ในส่วนของ post audit นะคะ หน่วยบริการจะสามารถขอทบทวนผลการตรวจสอบได้สามครั้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการดำเนินการแก้ไขการติด C Deny แล้วก็ Verify นะคะ หากหน่วยบริการมีข้อมูลที่ไม่ผ่านติด C Deny Verify นะคะ ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบรายละเอียดของเคสนั้นได้นะคะว่า Verify แต่ละรหัสเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่หน้าเว็บ eClaim ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเงื่อนไขของ Verify นะคะ ก็จะมีบอกว่ารหัสเงื่อนไข Verify นี้ความหมายติดเงื่อนไขอะไร เป็นการให้บริการอะไรนะคะ แล้วก็เอกสารที่จะต้องแนบเพื่อให้สปสช.พิจารณาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ สำหรับข้อกำหนดในการจัดส่งเอกสารเพื่อตรวจสอบนะคะสำนักงานเนี่ยก็จะกำหนดช่วงเวลานะคะ ให้หน่วยบริการจัดส่งเอกสารเพื่อให้สำนักงานตรวจสอบนะคะ ในกรณีที่หน่วยบริการไม่สามารถจัดส่งเอกสารในช่วงเวลาที่กำหนดได้นะคะสำนักงานจะถือว่าหน่วยบริการไม่ประสงค์ที่จะเบิกชดเชยนะคะ เราจะไม่มีการขยายเวลานอกเหนือจาก ระยะเวลาที่เรากำหนดนะคะ เมื่อสิ้นสุดระยะเวลาที่กำหนดแล้วเนี่ยสำนักงานก็จะพิจารณาเฉพาะเอกสารที่หน่วยบริการจัดส่งมาเท่านั้นนะคะ ฉะนั้นหน่วยบริการนะคะก็ควรที่จะตรวจสอบเอกสารหลักฐานให้ถูกต้องครบถ้วนทุกครั้งก่อนที่จะส่งนะคะ จากนั้นสปสช.ก็จะตรวจสอบ เอกสารหลักฐานที่หน่วยบริการส่งมานะคะ หน่วยบริการนะคะก็จะต้องติดตามผลการตรวจสอบนะคะ หากไม่เห็นด้วยกับผลการตรวจสอบก็สามารถขอทบทวนเข้ามาได้นะคะ โดยขั้นตอนในการทบทวนเนี่ยเราจะไม่รับเอกสารเพิ่มเติมนะคะ ฉะนั้นอย่างที่เน้นย้ำไปก็คือหน่วยบริการเนี่ยจะต้องตรวจสอบเอกสารหลักฐานให้ถูกต้องครบถ้วนก่อนส่งทุกครั้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสรุปผลการตรวจสอบในกรณี พี พี เอฟ เอส นะคะที่ผ่านมานะคะ ของ พี พี เนี่ยในรายการที่มีจำนวนที่ไม่ผ่านเงื่อนไขเยอะที่สุดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของบริการ เอ เอ็น ซี นะคะ แล้วก็จะเป็นบริการที่พบประเด็นข้อผิดพลาดค่อนข้างเยอะกว่ารายการอื่นๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่เราตรวจพบนะคะ ก็อย่างเช่นไม่พบเลขบัตรประชาชนนะคะของผู้รับบริการหรือหน่วยหน่วยบริการเนี่ยแนบเอกสารมาผิดลายนะคะ เลขบัตรประชาชนเนี่ยก็เลยไม่ตรงตามที่เราขอตรวจสอบไปนะคะ ไม่พบชื่อหน่วยบริการ คือบางทีหน่วยบริการแคป หน้าจอการบันทึกข้อมูลมาแคปหน้า ฮอต เอ็กซ์ พี มาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะขาดข้อมูลสำคัญพื้นฐานของของผู้รับบริการไปนะคะ หรือบางทีหน่วยบริการถ่าย ถ่ายภาพมาแค่เอ่อเป็นผลการตรวจด้านในอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้แนบเป็น โอ พี ดี card ด้านหน้ามา ก็จะขาดข้อมูลพื้นฐานไปนะคะ วันที่ให้บริการไม่ตรงกับที่ขอตรวจสอบนะคะ ไม่พบบันทึกตามที่ส่งเบิกชดเชย หรือว่าไม่ครบตามสิทธิประโยชน์พื้นฐานนะคะ อย่างเช่นผลแลบอะค่ะ ไม่ครบตามรายการที่เรากำหนดนะคะ ไม่พบการตรวจวัดยอดมดลูกนะคะ ฟังเสียงหัวใจทารก แล้วก็ ไม่พบบันทึกยาวิตามินเสริมเหล็กนะคะ กิจกรรมที่ให้บริการไม่สอดคล้องกับบริการที่เรียกเก็บค่าใช้จ่าย อันนี้คาดว่าหน่วยบริการน่าจะเบิกเข้ามาผิด item นะคะ อย่างเช่นหน่วยบริการเบิกผลการตรวจแลบหกร้อยบาทเข้ามา แต่ว่าแนบเอกสารผลแลบเมื่ออายุครรภ์ใกล้ครบกำหนดเข้ามานะคะ หรือว่าหน่วยบริการเบิกผลการตรวจแลบหกร้อยบาท แต่ว่าแนบเอกสารการให้บริการดูแลฝากครรภ์เข้ามานะคะ อันนี้ก็อยากจะฝากให้หน่วยบริการนะคะ ทบทวนในส่วนของแนวทางในการขอรับค่าใช้จ่ายนะคะ ว่าในแต่ละบริการเนี่ยควรที่จะเบิก item ไหนนะคะ เพื่อที่หน่วยบริการจะได้บันทึกเบิกเข้ามาได้อย่างถูกต้องนะคะ ค่ะ แล้วก็จะพบการแนบเอกสารในรูปแบบภาพถ่ายแล้วก็แคปหน้าจอนะคะ อย่างที่บอกนะคะทำให้หน่วยบริการเนี่ยไม่พบผลการตรวจหรือว่าชื่อหน่วยบริการนะคะ เอกสารไม่ชัดเจนตรวจสอบได้ยาก คือหน่วยบริการสแกนเข้ามาอาจจะไม่ได้ตรวจสอบก่อนว่าเอกสารคือแบบมองไม่ชัดอย่างเงี้ยค่ะทำให้ คณะกรรมการเนี่ยไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้นะคะ หรือว่าหน่วยบริการเนี่ยสแกนเอกสารขาดไปนะคะทำให้ไม่สามารถทราบได้ว่า ผลนั้นเป็นการตรวจของรายการใดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผนการตรวจสอบในปี หกเจ็ด นะคะ Pre-Audit นะคะ เราก็จะมีแผนในการตรวจสอบอยู่ สี่ รายการนะคะ ก็จะมีบริการฝากครรภ์วางแผนครอบครัวนะคะ แว่นตาเด็ก แล้วก็ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะคะ ในส่วนของ Post Audit นะคะ เราก็จะมีแผนอยู่ สอง บริการนะคะ ก็คือบริการฝากครรภ์แล้วก็ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางพิจารณาเอกสารหลักฐานนะคะ อันนี้ก็จะขอยกตัวอย่างมาแค่ของบริการ เอ เอ็น ซี นะคะ เพราะว่าบริการ เอ เอ็น ซี เนี่ย เราพบข้อผิดพลาดค่อนข้างเยอะกว่าบริการอื่นๆนะคะ ในบริการอื่นๆก็เลยจะไม่ได้พูดถึง ถ้าเกิดว่าหน่วยบริการมีติด V ในบริการอื่นๆนะคะ ก็สามารถที่จะ ดูแนวทางในการแนบเอกสารผ่านทางประกาศได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางในการพิจารณาเอกสารนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ชื่อหน่วยบริการนะคะ จะต้องถูกต้องตรงกันกับที่หน่วยบริการส่งเบิกเข้ามานะคะ เลขเลขประจำตัวบัตรประชาชน สิบสาม หลักของผู้รับบริการจะต้องถูกต้องตรงกันนะคะ พบข้อมูลการให้บริการฝากครรภ์ในวันที่บันทึกส่งเบิกนะคะ ข้อมูลการให้บริการจะต้องครบตามสิทธิประโยชน์พื้นฐานนะคะ ในบริการแรกนะคะ พบผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการเหมาจ่ายในอัตรา หกร้อย บาทนะคะ อันนี้จะต้องพบบริการ ทั้ง หก รายการนี้นะคะ จะต้องพบผลการตรวจด้วยนะคะ ยกเว้นในส่วนของ เอช ไอ วี นะคะ อันนี้เราอนุโลมให้พบแค่บันทึกการส่งตรวจได้โดยไม่ต้องระบุผลการตรวจนะคะ เนื่องจากเป็นการรักษาความลับนะคะ ในส่วนของผลการตรวจเหมา ต่อการตั้งครรภ์เมื่ออายุครรภ์ใกล้ครบกำหนดนะคะ อันนี้ก็จะต้องพบผลทั้งสองตัวก็คือ วี ดี อาร์ แอล แล้วก็ เอช ไอ วี นะคะ ต่อไปเป็นข้อมูลการให้บริการฝากครรภ์เหมาจ่าย สามร้อยหกสิบ บาทต่อครั้งนะคะ อันนี้ก็จะต้องพบการให้บริการทั้ง ห้า รายการนะคะ ก็คือการวัดสัญญาณชีพความดันโลหิตนะคะ การชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง การตรวจวัดยอดมดลูก ฟังเสียงหัวใจทารก อันนี้สองรายการนี้ในกรณีที่อายุครรภ์ ยี่สิบสี่ สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ยาวิตามินเสริมเหล็กนะคะ หรือโฟลิก หรือว่าไอโอดีนนะคะ บริการทันตกรรมป้องกัน อันนี้ก็จะต้องพบหัตถการการขัดทำความสะอาดฟันนะคะ การตรวจอัลตราซาวด์นะคะ อันนี้ก็จะต้องพบผลอัลตราซาวด์ด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นภาพอัลตราซาวด์ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเอาตัวอย่างเวชระเบียนมาให้ดูนะคะ ในกรณีการดูแลฝากครรภ์แล้วก็การตรวจทางห้องปฏิบัติการนะคะ อันนี้จะเห็นได้ว่าเขาก็จะมีข้อมูลครบเลยนะคะ คือจะมีข้อมูลพื้นฐานของของผู้รับบริการนะคะ อันอันนี้หนูตัดออกไปนะคะ คือจริงๆเขาจะมีครบเลยชื่อโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็วันที่ให้บริการ แล้วก็เลขบัตรประชาชนนะคะ อันนี้เขาก็จะมี จี เอ บอกนะคะว่าเท่าไหร่นะคะ มีการตรวจวัดยอดมดลูกนะคะ ฟังเสียงหัวใจทารกนะคะ ครบ แล้วก็มีการจ่ายยาวิตามินเสริมเหล็กนะคะ ครบตามสิทธิประโยชน์ ในกรณีที่หน่วยบริการเอ่อไม่ได้มีการสั่งยานะคะ ก็จะต้องระบุเหตุผลที่ไม่ได้สั่งยาด้วยนะคะ อาจจะระบุมาว่าเป็นยาเดิมนะคะ เป็นยาอะไรนะคะ แล้วก็หรือว่ามีข้อมูลการสั่งยาก่อนหน้านะคะ เพื่อให้ผู้ตรวจสอบเนี่ยคำนวณได้ว่ายังมีละมียาเหลือเพียงพอนัดครั้งต่อไปนะคะค่ะด้านขวามือก็จะเป็นตัวอย่างรายงานผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการนะคะ เขาก็จะมีครบทั้ง หก รายการเลยนะคะ แล้วก็อย่าง เอช ไอ วี นะคะ เขาก็จะเขียนผลไว้ว่าปกปิดนะคะ หรือว่าจะใช้ หรือว่าจะแนบเป็นแบบฟอร์มของหน่วยบริการแบบนี้มาก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างอัลตราซาวด์นะคะ อย่างที่บอกว่าอัลตราซาวด์จะต้องมีผลด้วยนะคะ บางหน่วยบริการเนี่ยแนบมาแค่ว่าอัลตราซาวด์แค่นี้แต่ไม่มีผลมาเลยก็อย่างนี้ไม่ได้นะคะ ค่ะ หรือว่าจะแนบเป็นภาพอัลตราซาวด์แบบนี้มาก็ได้นะคะ แล้วก็ระบุมี เอช เอ็น ตรงกันนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างเอ่อกรณีบริการตรวจสุขภาพช่องปากแล้วก็ขัดทำความสะอาดฟันนะคะ หัตถการที่ต้องพบก็คือเป็นการขัดทำความสะอาดฟันค่ะ ค่ะ ในส่วนของการตรวจสอบในบริการ พี พี ก็มีประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ